NISSAN เปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์อีก 4 รุ่นในงานปักกิ่งออโต้โชว์ 2024 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวอีกหนึ่งข่าวในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าจากค่าย NISSAN นะครับ ซึ่งในงานปักกิ่งออโต้โชว์ 2024 นี้ ทาง NISSAN ก็ได้เปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์กับแนวคิด New Energy Vehicle NEV หรือรถยนต์พลังงานใหม่ ซึ่งทาง NISSAN นะครับก็มุ่งที่จะปรับกลยุทธ์ตามประกาศในแผนธุรกิจใหม่ของบริษัท ภายใต้ชื่อ The Ark โดยเริ่มต้นด้วยรถยนต์พลังงานใหม่นะครับหรือว่า NEV ที่เปิดตัวในงานปักกิ่งออโต้โชว์โดยเป็นกลุ่ม Product ที่สมดุลของรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีความหลากหลาย และสามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยมีเป้าหมายในการมอบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับการเดินทางให้กับลูกค้าทุกคนในจีน ซึ่งรถยนต์ทั้ง 4 รุ่นที่เป็นพลังงานใหม่นะครับจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 2 รุ่น และ Plug-in Hybrid อีก 2 รุ่น โดยทาง NISSAN นะครับก็ได้เป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับทางตงเฟิงนะครับ ซึ่งตงเฟิงเนี่ยก็เป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ Honda ด้วยเช่นกันนะครับ โดยรถยนต์คอนเซปต์ทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ ประกอบด้วย Nissan e-Porsche ซึ่งเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้านะครับสำหรับคนใช้ชีวิตในเมืองและชานเมือง ที่มีไลฟ์สไตล์ในการชอบสินค้าที่มีดีไซน์และเทคโนโลยี มาพร้อมแนวคิดของการใช้ AI และ Internet of Things นะครับหรือว่า IoT ที่จะเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว มาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ผ่านการสื่อสารที่คำนึงถึงอารมณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ต่อด้วยรถยนต์คอนเซปต์ Nissan Epiq ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV เหมาะกับคู่รักในเมืองที่ชอบการผจญภัยสำรวจสิ่งใหม่ๆนะครับ โดยมีระบบการขับขี่อัตโนมัติสำหรับในเมืองและทางหลวง ตัวรถสามารถทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้า campsite หรือสิ่งต่างๆ ที่ต้องการใช้พลังงาน มาพร้อมเทคโนโลยีที่รองรับการสร้างบรรยากาศต่างๆทำให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลาย รถยนต์คอนเซปต์รุ่นต่อมานะครับ นั่นก็คือ Nissan Era SUV Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ โดยเหมาะกับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีมุมมองต่อรถยนต์เสมือนบ้านหลังที่ 2 อัดแน่นไปด้วยระบบความบันเทิงที่เชื่อมต่อกัน และที่นั่งแบบ Zero Gravity Seat ซึ่งจาก EP ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนว่าหลังๆมานี้รถยนต์นะครับจะใช้เบาะที่นั่งคู่หน้าแบบ Zero Gravity Seat หรือว่าเบาะแบบไร้แรงโน้มถ่วงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ รวมถึง Nissan Era รุ่นนี้นะครับ ยังใช้เทคโนโลยีการควบคุมการขับขี่แบบ Advanced e-Force เอกสิทธิ์เฉพาะจาก NISSAN รวมถึงระบบกันสะเทือนด้วยถุงลมที่ให้ทั้งความสะดวกสบายและความมั่นใจในการควบคุมรถ และรถยนต์คอนเซปต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Nissan Evo โดยเป็นรถยนต์ซีดาน Plug-in Hybrid สำหรับเดินทางไปพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ และสร้างช่วงเวลาพิเศษสำหรับครอบครัวที่จะมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ และฟังก์ชันความปลอดภัยสูง ติดตั้งเทคโนโลยี AI ที่เป็นผู้ช่วยเสมือนจริง ที่จะทำให้เดินทางง่ายขึ้น ก่อนหน้านี้นะครับ ทาง NISSAN ก็ได้มีรถยนต์คอนเซปต์ NISSAN Hyper Concept แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NISSAN Hyper Force NISSAN Hyper Urban NISSAN Hyper Tourer และ NISSAN Hyper Punk ซึ่งในงานปักกิ่งมอเตอร์โชว์ 2024 นี้ ทาง NISSAN ได้นำรถยนต์คอนเซปต์ NISSAN Hyper Force และ NISSAN Hyper Punk มาโชว์ตัวในงานปักกิ่งมอเตอร์โชว์ 2024 นี้ด้วยนะครับ รวมถึงรถยนต์ Formula Generation ที่ 3 ของ NISSAN นะครับ นั่นก็คือ NISSAN Formula E ส่วนในประเทศไทยนะครับ ทาง NISSAN ก็เคยนำ NISSAN Hyper Tourer นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ MPV ไฟฟ้าคอนเซปต์มาโชว์ตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ 2024 ที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้